ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Isuzu Mu เซเว่น คันนี้เป็นปี สองพันแปด ครับ รถบ้านแท้เดิมสนิท เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดีแห้งๆ ไม่มีไอ ภายนอกภายในสวย มีจอกลาง แอร์เย็นเพลงเพราะ กระจกไฟฟ้าพับได้ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้ทั้งหมด รถหน้าเพจเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก เอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่พุทธมณฑลสายสี่นครปฐมครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ